ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ วันนี้ก็มาเห็ดเหมือนเดิม มาหาเห็ดเหมือน เห็ดเพาะ เห็ดเพาะอหย่าง เห็ดเพาะพายบ่ บ่ยุ้ย แม่นเห็ดเพาะพายบ่ ฮะ จากแล้วเบิ่งดู นางหนังบ่ บีบบีบม่วมอยู่บ่ อ๋อ เห็ดเพาะหนัง
เออมันเป็นดินเตะมันเลย
อืม เห็นแล้วมากหนึ่งไหม มันจ้างบ่อยู่นะ นี่ มากหนึ่ง แม่นอยู่ยุ้ยมันลงไปข้างล่างปะ
อืม
พี่มันเป็นห้องน้ำเด้ เป็นห้องน้ำบ่ หรือว่ามันมันยังบ่ทันได้อันนั้นบ่ ฮะ หาเบิ้งว่าแม่ มันหกโพดบ่
มันมา รู้ว่า มาใครคิดดู
อย่าว่าเรื่องจบไปละ อย่าว่าพอดีเครียด หาเฮ็ด
ไปส่งหนู
โอ้ย ไปส่งรถ ส่งชิเลอ อุ้ย แม่น
ต้องส่งกันไปเอง
เออ ถูกต้อง หนึ่งมาก ยุงไหลดูมันนะ คบแก้มยา มีอยู่ได้เห็ดนี่อ้ออยู่ นี่ หาขึ้นไป เห็ดอันนี้มันค่อยหา ฝนตกมานี่จะว่าพื้นลืดอยู่เนาะ เราหกคน อย่าว่าพออัดคลิปเดี๋ยวได้
อ๋อเห็ดเพาะนี่เห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะ
<laughs> นี่ค่ะเห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะชมกับอียุยให้ไว้ ชมกับ
เพาะเด้อนี่ไงแท้
ชมกับน้องยุ้ยร้องไห้อยู่ได้ยุ้ยเอ้ยมื้อนี้ เฮาหาใจเย็นๆเนาะยุ้ยเนาะ
อืม
เนาะ
มันไหลมาทางที่อื่น อืม ไหลมายัง
ได้อยู่ชงสมัคร
มันไหลมาทางที่อื่น
หาพี่ละเลาะไปพุ่นนะ
อืม
เลาะไปมองเฮาเลาะนะ เขาบ่จักว่าเฮ็ดออกดอกแถวนี้นะ เขามาหาแล้ว มันบ่เห็นเขาก็เลยบอก บอกอันนี้ มันก็ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มได้
อืม มันคือมันเนาะ
ขึ้นฮอดโนนาเด้เนาะมันบ่มานำเนาะ
มีกินฮอด กินฮอดอันนี้กินกระพาย
ฮะ
กินกระพายปะหันละ
ป้าไส
อืม มาพายคิดเลยเห็นเห็ดเลยปะหันเลย
บ่
อืม
หนูนาบ่
อืม เราบ่เคยเห็นเราบ่เคยหาเห็ดเนาะ
อืม
มันเห็นจะดีใจล่ะ
ต้นหรือเปล่าวะ โอ้นี่ยัง มันทำแตกเลยอยู่เอ้ย
อืมมันแก่เลย
โอ้ยชุมแก่ก็มีเฮ้ย ชุมอ่อนก็มีมัน มันก็สะสมเดียวไปแล้ว ออกบ่ซ้ำเดียวเนาะ
อืม
อ่อนแก่ก็เก็บตกดาบะเด
ตั้งใจ ตั้งใจว่ามันจะออกอีก มาเก็บตก
อืม อืม
ใช่ไหมย่า
อืม ดอกน้อยๆก็มีนะ แต่ยังไม่ได้ลงฟังหวน เคลียร์ไปเคลียร์ไปก็เห็นอยู่นะยุ้ย อันหนึ่งอันสอง อืม อาการเริ่มแก่ ฝนบ่ตกมันก็เลย แก่บ่ โอ้ โห โอ้ โอ้ เอฟซีค่ะโอ้โห เอฟซีค่ะนี่นี่นี่ดูเลย ดูเลยบอกเด้นี่ เห็ดเพาะ โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ